อะไรอะ วันนี้ ไอซิมาเฮ็ดเมนู ก้อย ไข่มดแดง พาพี่น้องกินได้จ้ะ มักหลายหอมใส่หลายๆใส่พริกลงไปจะทำง่ายๆนะคะ ข้าวคั่ว แค่นี้ก็น่าอร่อยแล้ว บีบ มะนาวลงไปค่ะ ฤดูนี้เราต้องกิน เป็นอย่างนี้ปู ใส่ลงไป นี่หมัก อะไรมันแซ่บเลย มันซิมลูกเหมือน บ่พอนะอันนี้วะ แซ่บอันนี้120 บาทเยอะมาก โลละพันเด้อจ้ะแพงหมดแดง700-800เป็นบางที่บางที่กับพัน โคตรเค็ม โคตรเค็มในดวงใจ แล้วค่ะ น่าอร่อยมากไปเอาข้าวก่อนแบบนี้ ไปปุ๊บ สวัสดีค่ะ มาได้จ้ามากินเมนูอร่อยอร่อยนั่นก็คือ ก้อยไข่มดแดงมันเด้อพี่น้องเด้อหิวข้าวแห้งขนาดเลยเจ็บแอวมาเนี่ยนะเมื่อวานยกเฟอร์นิเจอร์ยกเตาแก๊สผู้เดียว กินปุ๊ มาเมื่อนี่เจ็บหลังเลยสิไปฉีดยาละเบอร์นี่ ตายตายตายเท่าบ่ฮะ เป็นปุ๊ กับข้าวเหนียว อร่อยมาก เอามาถึงบ่หอมจะบ่ มักหอม ห่อนขนาดมัน แล้วว่าไอติดเสื้อแขนยาวจ้ะห่อนไม่ได้ก็ใส่เสื้อแขนยาว ส้มผัก10 บาท ว่าเรื่องพ่อใหญ่ก่อนวันนี้เพิ่นเดินทางไป อิตาลีจ้ะ ไปเรือ ไผมียาดี ลงมากินหน่อยเด้อ9 โมงนะ บ่าย 2มันหลังตรงนี้ไม่ค่อยดีปานใด มักเบิ่ง ผ่านไปผ่านมาเบิ่งกินนะปู ผักหลายๆ เขากินผักให้หมด
เรากำลังเลง
แจกปะ
เรากำลังเลง
ได้ยัง
หมกม่วง
มั่วๆออกหลายอ่ะ ผักนี่ก็10 บาทจ้ะไอ้มากินถ้าบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บขนมจีนยังอยู่ในโปรโมชั่นอยู่เด้อจ้ะเด้อ ส่งฟรีจ้ะที่ให้มันหมดล็อตนี้เลยแหละจังแบบว่าจัดโปรใหม่ อร่อย เฮ็ดได้บ่บ่แนมรถ เฮ็ดได้บ่
ได้ แต่แนมคนนะ
ผักออร์แกนิก คำใหญ่ๆพี่ ดำเข้าไป เค็มนิดๆพี่ใจจำหา เอาข้าวมาพอคือ ว่ากินข้าวจ้ะ แต่ละมื้อนี่อยู่กับส้มตำเนาะ อยู่กับขนมจีน ข้าวนี่ไม่ค่อยได้กินเลย วันนี้ก็ยังบ่จ่อยอยู่ นี่ผักเยอะๆ อือหือ อาแซ่บ เดี๋ยวสิไปรีวิวห้องให้เบิกเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพร้อมอยู่วันพฤหัสนี้ขึ้นอยู่ได้เลยมีคนเช่า เรียบร้อย
แล้วไผเช่าห้องสีม่วง
ครู ผู้กวาง สีส้ม
ครู
หลุดจอง
เอา
มันไม่ได้มาอยู่พยาน
ครูกิ๊กครับได้นะ
ยานหลายๆอย่าง เพิ่นบ่กล้าอยู่ผู้เดียวละ
อืม
เพิ่นเป็นคนแบบคนในเมืองละเราก็เข้าใจ
เพิ่นบ่ลิงกันเด้
เพิ่นก็เลยไปอยู่กับหมู่เพิ่นอยู่หลังตลาดนะ
อ๋อ
ครูเนี่ย
เอาถูก
จะหมดจริงๆนะเนี่ยผักแห้ง พ่อใหญ่เอารถไปขี่รถไป ประมาณ 2-3 มื้อจังฮอด เพิ่นบ่ได้ไปเทื่อเดียวจ้ะเพิ่นไปหาลูกเพิ่นอยู่มาแซ่พร้อม ครับ แล้วก็ เอารถ ใส่เฟอร์รี่ ข้ามไป ซาร์ดิเนีย ซาร์ดินา สดไม่ได้เลยจ้ะ สดไม่ได้เลย เค็ม กินปูผัก เจ็บแอวเนี่ยแห้งนอนแห้งจม มันเจ็บ แมงวี รบกวนแม่มากลูก สดไม่ได้เลยนะลูกนะ บอกเลย
พี่ใจจะทำหา
บอกได้คำเดียวว่าพี่ตายจะถามหา จากที่สิก้อย กินแบบ บก้อยแซ่บกว่า เนาะ ไข่มดแดงนี่กินแบบสดแซ่บเนาะ
มักกินใส่แกงขี้เหล็ก
มักใส่ทอดไข่ รบกวนดีดี
หลังที่78เฮ็ดมื้อใด
ลองปลูกมัน แล้วเดี๋ยวนะหันไปทาสีสองห้องเลย อร่อยมากแม่ ล้างปากอิ่มแล้วไหม ไปกินแตงโมพอ ถ้าอยู่ ต่างประเทศนี่ยากขนาดนะแพงแพงแพงยาก คือพวก บางห้องบางห้องไป ยาก แบบนี้นะเบิ่งบางหง หล่นถิ่นถิ่มเต็มอยู่เบิ่งบางมัว บ่ยากไปอยู่ต่างประเทศนี่หน่วยเป็นร้อย
เผ็ด
หน่วยเดียว 120ซื้อกิน อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้า จักกะอิ่มอีหยังดอกอิ่มพักมาพักก็บ่หมดปูเอ้ยขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย